หงเหิงอะไรมึงกินไม่ได้ไง
แบ็คปลอม
อ๋อแบ็คปลอม
กินแบ็คปลอม
เดี๋ยวกินอะไรมากินในนี้
เดี๋ยวเจอกันร้านข้าวต้ม
เจอกันในนี้
วันนี้
เฮ้ยไปตั้งท่าไว้ไอ้ส่วน
เฮ้ย
สู้แบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยนายขนมต้ม
อ่า
หูชิด้วย เทียบ
ขอเวลาไหว้ครูก่อน
ไหว้ครูก่อน
อ๋อ ศิลปะการแสดงแบบไทยไฟ
อย่าให้เสียชื่อนะเว้ย นี่เป็นการลงแป้งเสก
ทำอะไรวะเนี่ย
แป้งเสกครูบาอาจารย์ต้องมี
โอ้
หันหน้า
เดี๋ยวดูเวลามันไหว้ครูในสวยงามมาก
เอ๊ะทำไมใช้เยอะจัง
ติดละโอเค
ฮ่า
นี่ มึงต้องทึ่ง
จัดการมัน นี่ย่างสามขุมเข้าไป
ทำไมมันไหว้ตลกจัง
ไหว้ให้สวยงาม เคยเห็นหนุมานคุกฝุ่นไหม
เคยเห็น
นี่คือหนุมานคุกแป้ง กราบงามๆหนึ่งครั้ง
เฮ้ยหลับเปล่าเฮ้ย อดนอนมาจากไหนวะมึงอะ
ใกล้ใกล้ใกล้เข้าไปใกล้ๆย่างเข้าไป
โอ้เป็นไงลีลา
หลอกล่อนี่เป็นการหลอกล่อให้คู่ต่อสู้งงดูหน้าเป็นไง แอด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 นี่
นี่นี ยั่วยุยั่วยุ
เขาเรียกลอยหน้าลอยตา
ลอยหน้าลอยตาให้แอดแอดแอด
นี่เป็นไง
ยั่วยวนคู่ต่อสู้ให้เกิดโมโห เฮ้ยแอดแอดแอด
บาทารูปพัก
ก็ไปลอยหน้าลอยตาใกล้ๆเท้ามันทำไมอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลาเลยมัน
มึงครูเยอะไปหรือเปล่ามันไม่ต้องเห็นมีไหว้คงไหว้ครูอะไรเลย
งั้นเอาจริงๆเลยพี่
เอาจริงๆดิ
เออ
สู้กันทันทีสู้กันแบบ
หยุด หยุด หยุดทำการแสดงสักพัก
ทำไม
อะไรอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย ไอ้เฮียแต่งตัวเฮียอย่างนี้เมียแม่ยกด้วย ใครเนี่ย ไอ้นี่ยังงงเลยว่าใครให้มันอะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องดีใจกูให้กัปตันเข้าไปขอ กูเล่นมุก
สัตว์หน้าเหลือเลย
ไอ้เหี้ยเล่นมุกก็ไม่ได้ดูเครื่องเครื่อง เอาเอาคืน
เดี๋ยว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 อย่าไปปนอะไรทั้งสิ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว
เคลียร์ให้ดีโป๊งเหน่ง
หมื่นหนึ่ง
เอาไปคืนเขาเลยไปคืนเขาเลย ไอ้เวรเอ้ยใครใครมาเมื่อกี้ใครมาเอากลับไปเลยเอากลับไปเลย
หมื่นหนึ่ง
ไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งขยับไปไหนมึงอย่าเพิ่งขยับไปไหนทั้งสิ้น มึงอยู่ตรงนี้เลย
หมื่นหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายรูปไปแล้วนะอยู่ตรงนี้นะ
หมื่นหนึ่ง
น้องน้องน้องใครเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย อย่าไปเล่นหน้าหน้าสิวหน้าฝานช่วงนี้อย่าเล่นอะไร
เออ
เด็ดเด็ดไอ้สัตว์ อย่าเด็ดอย่าอย่ามารวมกับกูเดี๋ยวมาพันกัน
เหรอ
เอาคืน
ออกไปห่าง
คืนก่อนเลยนุ้ยเคลียร์
กับตันกับตัน
ใครเนี่ย
กับตัน
คนไหนเนี่ยเมื่อกี้เอามาคล้องอ่ะ คนไหนเอามาคล้อง
เอ้ยคนไหนก็ได้มาเคาะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า
เร็ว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 เอากลับไปเลยเร็วเร็วเข้าเอากลับไปเลยมึงก็ได้วิ่งไปแป๊บหนึ่งไปที่เคาน์เตอร์เลย
โอ้
ไปเลยเร็วเร็ว ไปที่เออ
เอาคืนเขาคืนเขา
อย่าไปเหยียบเหยียบแล้วขาดหมดแล้ว ไอ้นี่ก็เล่นอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
หมื่น หมื่นนึง
ชัวร์นะเมื่อกี้ชัวร์นะมันได้ขยับไปไหนนะ
จุ๊บ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เปิดนี้ไม่หายนะ
เช็คแล้วนะเช็คแล้ว
เคลียร์กันให้ถูกนะไล่ให้ถูกนะ
ถ้าหายไม่เป็นไรสจชัยยาเคลียร์ทั้งหมดหน้าเสือ
โอเค ใครเคลียร์นะ
สจชัยยา
โอ้โหเคยไปเล่นด้วยกันทีแล้ว
เป็นไง
ขนาดเงินวางตัวอย่างยังหายไอ้เหี้ย
ก็แกละยักตัวแกเอง
ก็นั่นน่ะสิ
เฮ้ยจัดการ
เฮ้ยจัดการ จัดการมันสู้แบบแม่ไม้มวยซูโม่ซูโม่
เอ้ยมา เฮ้ย จีรโพ คณะ คิโช คือมันยิง อีเคยอยู่ แก เคมอได้ยิน ชักไม่ค่อยเข้ากันแล้วชักไม่ค่อยเข้ากันแล้วเอ๊ะมันเคย บัม ทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวสองคนมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะติดต่อเฮียฮงให้ทำกับมึงชุดเดียวกันเลย มึงไปเต้นกันให้เต็มที่ ช่วงนี้ไม่มีเวลามาดูมึงแล้ว อีกนานไหมเนี่ยมึงจะต่อยกันอีกนานไหมเนี่ย เอาจริงยังเอาจริงนะอย่าให้เสียนะจัดไป
โอ้
เฮ้ย
เอาละ
เฮ้ย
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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นหรือยังอะเราอะ ตื่นหรือยังให้มันกระฉับกระเฉง เล่นเหมือนไอไออาย
เฮ้ย
อายทำไม
ไอ
เล่นไปเลย
เฮียไอไอเนกแล้วไอเนกมันฮากว่าเยอะเลย
นี่กูลงทุนชุดให้ตั้งร้อยหกสิบนะเนี่ย มึงจะมาเขินทำไมเนี่ย เล่นเต็มที่เลยทำให้มันกระฉับกระเฉงนี่ทำไง
เอา
เฮ้ย ลงขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาตายทำไมอะขา ลงงี้เฮ้ยนำมาเฮ้ย
อ๋อ
ยำให้แล้วก็พับโอเคนะ
ไอ้น้ำมัน
เนี่ยอายใช่ไหมตูดแดงในอายใช่ไหม
ไอ้เหี้ยก็มีแต่
อายเฮียแล้วมึงตีมันจนแดงไปไอ้สัตว์
ลงขาหนัก
เออ เฮมบัม
ๆเฮ้ยไง อย่าให้ ฮึมอย่าซ้ำซ้ำอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขายกก่อน
ข้างไหนอะ ที่ซ้อมมันไว้อะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูดิ ดูได้ดูตรงนี้
แสบแสบเนี่ยลักษณะแสบ
มัวแต่ระแวงตูดอยู่นะไอ้สัตว์
แสบเนี่ย เอาดู เฮ้ย เฮ้ย ว้า ใช่ พับ เออให้เข้าล็อก
นะเอาลองดู ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย
โอ้โหไอ้เหี้ยแสบไปหมดแล้ว
เล่นอะไรไม่ต้องอาย
ไอ้สัตว์ตีเป็นลูกเลยไอ้เหี้ย
ขาลงหนักๆเฮ้ย
อ่า
อย่าซ้ำ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ พาคี
เฮ้ย
ซ้ำเฮ้ยซ้ำ
เฮ้เฮ้
เอาเฮฮาเฮ เฮโยโยไก อาฮาใครต่อใครอะไรอะไรทำ
ไอ้ ด้วยดีมัน อยากแย่แย่อยาก เออโอ้โห
เอาเอาพอแล้ว
โอ้โหโอ้
เออ
พอแล้วพอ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 เอาไปยืนตรงนี้โอเค
โห
ยืนตรงนี้ ลูกน้องสู้ไม่ได้
โต มึงเล่นดีมาก ถ้าวันนี้ชุดเนี้ยถ้ามึงไม่ใส่ก็ต้องเป็นกู แต่มึงเล่นดีมากกูชอบ
มึงมาช้าเนี่ยมันมาไวไง
ให้มันใส่ไปเพราะกู
เด็กมันสู้กันมันไม่สะใจหรอกเว้ย
ใช่แล้วเว้ยงอก
มันต้องผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เว้ย
ถูกต้อง
เชิญ
มึงกับกูต้องเจอกัน
เชิญเลยลุง
<laughs> คิดว่ากูแก่เรียกกูลุง
รู้จักเขาไหมหน่อยบุคโล
พอที่เดินขายม้าอยู่เหรอ
<laughs> ม้าหมุนม้าหมุน หน่อยบุคโล
ซูโม่
จัดไป
ถอดสิ
<laughs>
ถอดเลย
หน่อย
อะไร
พูดตรงๆเลยนะ
ทำไม
มันเหี่ยวจะข้างล่างเลยอะ แก่มากเลยหน่อยอะ
มึงอย่าพูดนาน
อะไร
ยิ่งพูดนานกูก็ยิ่งอาย เพราะฉะนั้นมึงรีบถอดให้ไวมาสู้ซูโม่กับกู
สู้ ถอด ถอดอะไร
กางเกง
เราไม่ถนัด
มีใครอยู่ข้างในไหม
โอ้โห
ออกเปิดประตูให้หน่อย
โอ้ มันเป็นบ้านร้าง ปิดไฟมืดไม่เห็นเหรอ
เหมือนไม่ได้ล้างเลยดำมาก โอ้ยลูกเมียเข้ามามึงทำได้ไงวะ
เงินแท้ๆมึงถอดเสื้อผ้าเร็วๆโต๊ะโต๊ะนี้ไม่กล้าสั่งเนื้อทอดนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าพูด
อะไรนะ
กู
รับไม่ได้เหรอคุณแม่
เฮ้ย
ลักษณะคุณแม่ถอดมาก็ไม่ต่างจากผมหรอก
โอ้ยเฮียไอ้ตลกก้าวร้าว อ่ะการต่อสู้เริ่ม
กูไม่อยากให้ลูกกูหลับอยากให้ลูกกูเห็นภาพตอนที่กูลำบากขนาดนี้
เอานะมันเป็น
สู้มันอย่าให้อับอายขายขี้หน้าชนะไปได้ สู้แบบสู้แบบ
ไม่ถอดไม่ถอดใช่ไหม
ฮีคาโต ฮีโด ฮีโด เขา ฮีคานาเอ้ย อะไรฮะ
หน่อยหน่อย
ทำไม
ถ่ายละครแล้วไม่ลงรองพื้นกันแดดเลยใช่ไหม
พี่
หน้าดำมากเฮ้ยเพิ่มแป้งหน่อย
ดำมาก
เพิ่มแป้งหน่อยเพิ่ม
อะไรวะ
หน้าคำมากเลยพี่ต้องเพิ่มแป้งหน่อยครับ
แป้ง
ครับผม
เออค้ำมากเลย เพิ่มแป้งหน่อย
เออเออเออ
ไอ้ไอ้ไอ้เวน หน้ามันหมองอ่ะ
เอาก็ไม่บอก
เออ คราวนี้กูสู้ตาย
คีคีเดคาว เออทอเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมักกะทายกกับหลวงพ่อเล่นไล่จับ อย่าสู้แบบตลกดิเอาแบบจริงๆเขาเอาจริงแล้วนะถอดขนาดนี้ เออ หน่อยต้อง
ชอบชอบยื้ออ่ะ
หน่อยต้องเอาจริงแล้ว คีคีเดดาว กาสุนา เดดาโร อาคาเด
อายเจ้าอ่ะ
เอางี้แล้วกันเองจะยอมสู้ฮกให้กับพวกเราไหม
ข้ายอมข้าเห็นตูดมาแล้วข้ายอม
ใส่กงเกงได้แล้ว
ในชีวิตไม่เคยทำในชีวิตไม่เคยทำขนาดนี้นะนุ้ย
ไอ้เหี้ย ถอดมาเดินเหมือนอยู่ในห้องมึงเลยเหี้ย เอาละ
ตกลงเราเป็นพวกเดียวกัน
ฉันจะรับแกไว้เป็นพวกเดียวกันเลย
ตกลง
และได้ข่าวว่ามีนักโทษต่างชาติ
มันไม่ใช่ประเทศเราเลยสิ
มันมาจากไหนวะไอ้ส่วน
มันมาจากไหนวะให้บอกมาดิ
มาจากประเทศอะไร
มันมาจากแอฟริกาพี่
คนแอฟริกาตัวดำๆใช่ไหม
ตัวสูงครับ
ดำๆสูง
แต่งตัวหีแป๊บครับ
ฮิปปี้
หีแป๊บ
ค่อยๆเลียงค่อยๆเล่น ไม่ต้องรีบ คนดำๆมาจากแอฟริกา
ครับพี่
มันติดคดีอะไร
คดีของมันนี่โหดมากมันค้าโคพี่สามรถสิบล้อเต็มๆโคล้วนๆพี่
นี่ไงไอ้พวกคนดำพวกนี้เข้ามาประเทศก็นำโคเคนเข้ามาขายให้กับเด็กของเรา
โคขุนพลยังคำพี่
มันไปส่งที่ไหนวะ
ส่งแถวตลาดสะพานใหม่พี่
มึงยิ้มแย้มอะไรบ้างได้ไหม ให้คนรู้สึกแล้วสนุกกับมุกมึงมั่ง ไอ้เหี้ยเล่นเองสนุกเองอยู่คนเดียว
หน้ามันนิ่งมาก
เดี๋ยวมันมาอาบน้ำตรงนี้นะลากมันมาให้พี่ตบโชว์
ได้ครับพี่
คนไหนวะ
มันพวกเป็นพวกแรปไปไหนมาไหนมันชอบร้องแรป
เฮ้ยมาแล้วด้วย Come on come on ซับโย
จุด
Thank you very much.
โย
Thank you. Thank you, everybody. Thank you.
โยโย
Come on, everybody.
What's up?
Yeah.
Come on.
Okay.
Thank you. Come on. Yo, everybody.
Yeah, but
Thank you. Thank you. Everybody. Yeah.
อาเบ
โย
Everybody never gonna understand.
โย
And everybody, this welcome Krunton.
พอง ตาย
This thing never gonna understand.
พองตาย
Never show I did water.
พองตาย
People never gonna understand.
พองตาย
Everybody wanna sing a song.
พองตาย ฉันแฟนที่คิด
Welcome to Krunton Complex.
พองตาย ฉันจะแฟนที่จะพองตาย
Everybody wanna sing a song.
พระจะจะ
Everybody sing a song, my bro.
พระชาพองตาย
Yo, come on, yo.
เจ้าจะพาละพองตาย
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
จะพาละพองตาย
อีกทีสิ
จะว่าจะพาละพองตาย
ฮะ แม่มึงสิ
แม่งที่สัตว์
อะไรของมึงเนี่ย
มึงอยากโดนฆ่าไงวะมาด่าแม่กูเรื่องอะไรวะ
มึงอะด่าพ่อกูก่อนพ่องตายพ่องตาย
เฮ้ยอยู่ในนี้อย่ามีเรื่องกัน เอ็งไม่รู้จักกับกูเป็นใคร
มึงเป็นใครวะ
กูเป็นหัวหน้าที่นี่
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่
ไม่เคยให้การเคารพเลยแล้วเมื่อกี้แกไปด่าพ่อไปด่าแม่เขา
เคลียร์คำมันก่อนเขาด่าพ่องตายพ่องตายเมื่อกี้
เฮ้ยไปด่าพ่อมันเหรอ
ด่าที่ไหน scratch แผ่นแบบวัยรุ่นฮิปฮอปอะ
ยังไงวะ
ถามว่าพอพอพอปองพ่องอยู่ใต้เหรอ
อ๋อ scratch แผ่น แล้วทำไมเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย
เอาแผ่นมัน scratch มีความเร็วความ speed จากพ่ออยู่ใต้มันก็กลายเป็นพ่อพ่อพองตายพ่อพ่อพองตายพ่อพ่อปองปองปองตาย
โอ้ เขาไม่ได้ด่ายูไปหาเรื่องเขาเนี่ย
ไม่ได้ด่าผม
เขาถามว่าพ่อยูอยู่ใต้เหรอ
เหรอ
เออ
ขอโทษละกัน
ขอโทษได้ไงเองไปขอโทษเขาเลยไปด่าแม่เขาอะ
ไม่ได้ขอโทษเขาดิ
ก็เมื่อกี้บอกแม่มึงสิอะไรอะ
ไม่ได้ด่า บอกว่าแม่เขาเนี่ยชอบกินเป๊ปซี่
แม่ชอบกินเป๊ปซี่
ใช่ดิ
แล้วทำไมเสียงบอกแม่งสิ
เวลา scratch เป็นมันจะไปเร็วเหมือนกัน
ยังไง
ดูดิ
อ่า
แม่ชอบเป๊ปซี่
อ๋อนี่ช้าๆ
แม่ชอบเป๊ปซี่
แล้วถ้าเร็ว
แม่งสิ แม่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 งสิ
ๆโอ้
ตอแหล
ก็ไม่ได้ด่ากันเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ด่ากัน
ไม่ได้ด่า
ลองช้าๆเดี๋ยวจะมีเรื่อง
เพราะเอ้ยของแท้เปล่า
เฮ้ยโอ้โห
ครับขอบคุณมากครับอืม โอ้ขอบคุณมากครับพี่โอ้โหร่ำรวยเฮงๆๆนะประตูแรกเออชีวิตเรา
เฮียเฮงๆทำเป็นกะหรี่ไปได้
ขอบคุณมากครับพี่เออ
โอ้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออดูดิ
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เออมากกว่ามึงด้วยเฮีย เห็นไหมเป็นไง
เออเดี๋ยวก็ตีรวมอยู่แล้วตีรวมอยู่แล้ว
เอ้าเหรอ
เออ
โอ้ตาย นี่มาเคลียร์น้องนี่ขี่มาเคลียร์กับเขาก่อน
เออไปเคลียร์กันดิ
พ่ออยู่ใต้
อ๋อเมื่อกี้นี่พ่ออยู่ใต้
ครับ
อันนี้ช้าๆ
ครับ
ไหนลองลองลอง
พ่ออยู่ใต้
แล้วของเรา
แม่ชอบเป๊ปซี่
อ๋ออะไร
พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
เร็วเร็วเร็ว
พ่อพ่องตาย
แม่งสิ
พ่อพ่อพ่องตาย
แม่มังสิ
ช้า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 เดี๋ยวทะเลาะกัน ช้าช้า
พ่อชอบเป๊ปซี่
เฮ้ยของกู
พ่อกูหิว พ่ออยู่ใต้
แม่ชอบเป๊ปซี่
พ่ออยู่ใต้
แม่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 ชอบเป๊ปซี่
เร็ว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 
พ่องตาย
แม่งสิ
พ่องตาย
แม่แม่งสิ
แม่งใช่เฮีย
อยู่ด้วยกันอย่าทะเลาะกันเฮ้ยไปบอกมันมาสู่ฮกเรา
เฮ้ยไปกราบตีนลูกพี่กู กราบตีนภาษาไทยสปีกกราบส้นตีน
กูไม่กราบส้นตีนมัน
เฮ้ยไปกราบลุงมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้ต้อง สองคนเอง ไปจับมันไว้
ล็อก
ล็อก
ล็อกแขนไว้
ไปล็อกมันไว้
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ลากมานี้ลากไปนู้น ล็อกไปนู้น ไอ้งอก
ครับพี่
เข้าไปจัดการมัน
ได้ไม่ใช่ปัญหา
เข้าไป
โอ้ยงอก งอก เป็นไงวะ เป็นอัมพฤกษ์เปล่า
ยอดอก ไอ้เหี้ยตอนนั้นไม่ได้ถีบขนาดนี้นี่
เฮ้ยมึงนี่ลูกน้องใหม่นี่หว่าทำงานโง่งี้
ง่วงอะไร
มึงไปล็อกแขนนี่มันก็ถีบได้ทีว่า
เออ
ล็อกขามันไว้
ล็อกขามันไว้
กูเอง
ล็อกไอ้นั่นไปเลยจัดการเลย ประคบให้ให้ชา
โอ้ยเฮีย มือหรือใบลานไว้ไอ้สัตว์
เข้าไปล็อกข้างหลังมันสิข้างหน้ามันจะได้ไม่ได้
ได้
เออ
มึงลงไป
งอกล็อกหลังล็อกหลัง
ไปล็อกหลังไว้เดี๋ยวจัดการ
พี่เล่นบ้างเลย
ได้เลย เราไม่ได้ช่วยมัน
เอาเลยล็อกไว้ล็อกไว้ จัดการเลย
เก๋านักเหรอนักโทษต่างชาติเก๋านักเหรอฮะ
ตีหน้า
เก๋าเหรอ
โอ้โห
เก๋าเหรอ
ไอ้งอกไอ้งอกลื่น
หลบเหรอมึงหลบเหรอ หลบเหรอ ไปเอาดิมาดิเอาดิ เอาดิ ฮะมึงเข็ดไหมเนี่ยฮะ ยอมไหมเนี่ยยอมไหมเนี่ยฮะ ยอมไหมเนี่ย
ไอ้พี่
ฮะไอ้มึงจะกลับเข้าไป
ผม ผมผม
ท่อคู่
ท่อคู่
ท่อคู่เลยไปเลย ท่อคู่เลยไป
ท่อเดียวกูก็แย่ไอ้สัตว์ละท่อคู่
คนเดียวไม่อยู่เว้ยเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ใช่มันต้อง เขาเรียกอะไร เชือดไก่ให้ลิงดู
ถูกต้อง เฮ้ย
ไปลากไอ้กบหน้าลายมาเนี่ย
ไอ้กบหน้าลายนักโทษอุกชะกันที่จะประหารสองวันนี้ลากมา
เดี๋ยวมึงดูเนี่ย
จะรู้จัก
โอ้โห
อ่ะ
มีคนตบมือให้มันด้วย
ดารานะเว้ย
ชิงร้อยเหรอ โอ้ยที่เล่นเรื่องกะปิฮะ
เอ้ย มึงเข้าไปสู่ห้องพี่เขาซะพี่ก็ยืนอยู่นู่นไปเลยไป
ทำไมมองอะไรไม่เห็นเลย ใครใคร อยู่ไหนกันหมด ออกมาหาพี่หน่อยเร็วพี่มีเรื่อง มามาช่วยดูพี่กันหน่อย ใครเนี่ยพี่กบโอ้ยพี่กบหน้าทาย พี่เขาจะอาบน้ำมึงไปพาเขามาไหมเฮียไปพาพี่เขามาไหม
โทษทีพี่มัน มันมันหยิบผิดตัวมาครับ มึงก็ไม่ดูให้ดีนี่พี่กบ
นี่มึงกล้าตบกูขนาดนี้เลยเหรอ
เออเฮ้ยนั่นลูก
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอเนี่ย
ลูกพี่กูน่ะ
ใครอะลูกพี่มึงอะ
ไอสัตว์ขึ้นเสียงใครใครเหรอ มึงไม่ได้เกรงกลัวบารมีพวกกูเลยใช่ไหม
เออ
ไอสัตว์
โอ้ เอาแล้ว เอ็งเก๋ามากเลยเหรอให้ไอ้กบ ก็เรียกมึงมาตบโชว์พวกกูไง
กูไม่กลัวมึงหรอก
ไม่กลัวเฮ้ยล็อกมันไว้
เออ
ล็อกมัน ล็อกมัน พอจับไว้ สักเยอะนะใช่ไหมเดี๋ยวมึงไปเอาฝาเบียร์มันเดี๋ยวกูจะขูดออกให้หมดเลยสักนะ เฮ้ยไอ้งอก
ครับ
อัดถั่วดำมัน
งอก
มันจะได้เคล็ดได้หลาบจำ
ต้องใช้ศอกคู่รีดขี้
อะไรนะ
ศอกคู่รีดขี้
อ่า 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 อืม โอ้โห โอ้โห
ต้องทรมานไอ้เหี้ยเนี่ยต้องทรมาน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งเก็บไปทำกับลูกกับเมียมึงไอ้เหี้ย โอ้ยเวน จำไว้ที่หลังอย่าซ่าเข้าใจไหม อะไรเอามาให้มัน เอามาให้มันมีอะไร
พี่โอ้โหระวังเลยดิ
มีอะไรมีอะไร พูดมาเลย
คราวหน้ามึงไม่ต้องให้ใครมาเรียกกูอีกนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวกูมาเอง
ผมติดใจอ่ะ
กูชอบศอกคู่
เออ
ค่าตัวก็ไม่ต้องให้ ม้าสี่เม็ดก็มาแล้ว เฮ้ย มาสู่ห้องซะไม่ยอมใช่ไหม อัดมันใครไม่รู้มัน ให้ผู้คุมมาให้เอามือคุมหัวแล้วผู้คุมมาแล้ว